ในการสร้างเลเซอร์ อย่างแรกต้องกระตุ้นอะตอมจำนวนหนึ่ง ด้วยการให้พลังที่มากพอ เมื่อมันถูกกระตุ้นก็พร้อมที่จะปล่อยแสงออกมา เรียกว่าโฟตอน เมื่อโฟตอนแรกเริ่มปล่อยออกมาแล้ว มันก็จะกระตุ้นอะตอมตัวอื่นให้ปล่อยแสงออกมาเหมือนกัน และเราก็จะได้ลำแสงโฟตอนต่อไปเป็นทอดๆ แต่แทนที่จะปล่อยให้แสงนั้นกระจายหายไปโดยไม่มีค่าอะไรเลย เราจะมาทำให้แสงนั้นสว่างยิ่งขึ้น โดยการขังมันไว้ในกระจก และปล่อยให้มันสะท้อนกลับไปมา ผ่านอะตอมซ้ำไปซ้ำมา แสงที่สะท้อนไปมา จะไปกระตุ้นให้อะตอมปล่อยแสงโฟตอนออกมาเพิ่มขึ้นได้อีก ยิ่งเราใส่พลังงานกระตุ้นมากขึ้น อะตอมก็จะปล่อยแสงโฟตอนออกมามากขึ้นเรื่อยๆ แต่มีคำถามชวนสงสัยว่าทำไมเพียงแค่โฟตอนวิ่งผ่านอะตอม ถึงทำให้อะตอมอื่นปล่อยแสงตามออกมา อธิบายง่ายๆแบบนี้ละกัน เมื่อเราโยนเหรียญสองเหรียญจะพบว่ามันมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ระหว่างออกด้านที่เหมือนกัน หัวหัว ก้อยก้อย แล้วด้านที่ต่างกัน หัวก้อย ก้อยหัว แต่โฟตอนไม่เหมือนเหรียญ เราจึงไม่สามารถหาความแตกต่างระหว่างโฟตอนเพื่อแบ่งมันออกจากกันได้ ดังนั้นถ้าเราให้โฟตอนแทนเหรียญจะมีเพียงแบบเดียวที่มันต่างกัน แต่มีสองแบบที่มันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะไปทิศทางเดียวกันเลยมีมากกว่า โฟตอนอยากทำตัวเหมือนกัน คือมีทั้งทิศทางเฟสและ polarization และนั่นคือสิ่งที่น่าตื่นเต้นของโฟตอน คือการที่มันวิ่งผ่านอะตอม และกระตุ้นให้ปล่อยแสงออกมาได้เลย อะตอมจึงถือโอกาสปล่อยแสงเหมือนกันตามมา ราวกับว่ามันเป็นเนื้อคู่กันมาก่อน ก่อนที่โฟตอนตัวใหญ่จะถูกปล่อยมาซะอีก เมื่อมีโฟตอนวิ่งไปมาระหว่างกระจกสองแผ่นนี้ ก็ยิ่งมีความเข้มข้นของแสงมากขึ้น ทีนี้เราก็เปิดรูเล็กๆของกระจกเพื่อให้โฟตอนวิ่งออกมาเป็นลำแสงได้เลย และนั่นก็คือเลเซอร์นั่นเอง สวัสดีครับ นี่พี่ๆจากทีมงานเด็กดี สี่จุดศูนย์ศูนย์ จากเว็บไซต์ เด็กดี ดอท คอม ถ้าน้องๆถูกใจสามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างนี้ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดตอนถัดไปด้วยนะครับ ยังมีเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย